ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผมขอต้อนรับสู่ช่องกระต๊ากไก่เองนะคะผม ก็สำหรับคลิปนี้นะเรามีเรื่องอยากจะมาประกาศให้กับทุกคนให้ทราบนะคะว่าช่วงนี้เรากำลัง ปรับปรุง ในการอัดคลิป ใหม่นะคะผมแล้วก็รวมไปถึง เรื่องเนื้อหาการลงคลิปในต้นเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนั่นเองนะคะผมก็ คือเราอยากจะบอกว่าเราจะเริ่ม กลับมาลงช่อง YouTube อีกครั้งในต้นเดือนมิถุนายนนั่นเองนะคะผม ก็ขอโทษที่หายไปนาน มากๆเลยนะก็ หวังว่าทุกคนยังจะกลับมาดูกันอยู่เหมือนเดิมนะคะผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยเรา มีเรื่องแค่จะประกาศเพียงเท่านั้นนะคะผม อ๋อแล้วก็มีส่วนของ เนื้อหา ในคลิปใหม่ด้วยเนาะก็จะเป็นเกี่ยวกับเกม Eggy Party ของ เรื่องอัปเดตในเกมต่างๆนะคะผมก็จะมี ตามอัปเดตอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะผมสัญญาเลยแล้วก็จะมีเกมใหม่ด้วยนั่นเองนะคะผมก็จะมีให้ลงแบบสลับกันไปนะคะผมหรืออาจจะเน้นเกมใหม่ไปเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะผมก็หวังว่าทุกคนจะ ติดตามดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องเพียงเท่านี้นะคะผม ก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามกันนะคะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย